ชิปเปอร์ทำงานวิเคราะห์ภาพล่าสุดเฟรเดอริกพาลิซ่าไปหาหลานที่บ้านหรือไม่ ยิ่งนานวันยิ่งหวานขึ้นเรื่อยๆ โซเชียลเผยข้อมูลล่าสุด แม่เกาว่าไง ต่างชาตินึกถึงลิซ่าเมื่อพูดถึงประเทศเกาหลี แม้ว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านเกิด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดินทางกลับมายังประเทศเกาหลีใต้ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับไอดอลสาวชื่อดังลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์หลังจากที่ได้ไปโชว์คาบาเร่สุดแซ่บใน CrazyHorseParis และได้อยู่เที่ยวพักผ่อนที่นั่นต่อสักพัก ก่อนจะบินกลับมายังสนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้ ทักทายแฟนๆที่มารอรับเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งพอมาถึงลิซ่าก็ยังได้อัปเดตเซตภาพใหม่ๆลงในอินสตาแกรมส่วนตัวให้ชาวบลิงได้เห็นวันสบายๆที่เจ้าตัวพักผ่อนอยู่ที่ฝรั่งเศสหลังจากจบงานอีกด้วย โดยภาพเซตนี้เป็นภาพที่เธอนั้นออกไปเดินเล่นชิลๆชมวิวในหมู่บ้านเล็กๆที่มีชื่อว่าจิวานี่ตั้งอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ของปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งห่างออกไปประมาณ 80 กิโลเมตรได้ค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้ถือได้ว่าเป็นสถานที่แห่งความประทับใจของจิตรกรผู้เลื่องลือนามว่าโคโมเน่จิตรกรอิมเพรสชันนิสต์ชาวฝรั่งเศสคนสำคัญที่เลือกใช้ชีวิตปลูกบ้านจัดสวนขุดสระน้ำและรังสรรค์ผลงานที่สะกดหัวใจผู้คนทั่วโลกจวบจนวันสุดท้ายของชีวิตในช่วงศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ที่ผ่านมา บอกเลยว่าหากใครที่นิยมชมชอบศิลปะและภาพจิตรกรรมล้ำค่างดงาม ต้องไม่พลาดที่นี่เลยจริงๆ ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือไอดอลสาวของเราอย่างสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ก็ได้เดินทางไปยังจิวานี่มีการถ่ายภาพจิตรกรรมต่างๆมาให้ได้ชมกันทั้งก็ยังมีภาพที่เจ้าตัวนั้นทานอาหารและเดินทานไอติมสุดน่ารัก เห็นแบบนี้แล้วก็รู้เลยว่าเป็นวันหยุดที่สาวลิซ่านั้นแฮปปี้ขนาดไหน นอกจากนี้หลายคนก็ยังเดาว่าเธอนั้นได้ไปที่ Officine Universelle Buly 1803 มาด้วย จากภาพนี้ซึ่ง Officine Universelle Buly เป็นแบรนด์เกี่ยวกับความงาม ผลิตภัณฑ์น้ำหอม สกินแคร์ สบู่ และ accessory หลากหลายชนิด ที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่น และก็ยังเป็นหนึ่งในเครืออาณาจักรของ LVMH ธุรกิจของตระกูลอาโน ครอบครัวของเฟรเดริกอาโน ที่มีข่าวลือกุ๊กกิ๊กอยู่กับสาวลิซ่า หลายคนเลยเดาว่าหนุ่มเฟรเดริกนั้นเป็นคนพาเธอไปเยี่ยมชมที่นั่นหรือไม่ พอหลังจากนั้นสาวลิซ่าก็ได้มาโพสต์ภาพน้ำหอมของแบรนด์ Celine ด้วย ก็เลยมีการคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าเฟรเดริกอาจจะพาเธอไปดูงานเกี่ยวกับน้ำหอมที่นั่นนั่นเอง นอกจากนี้เราชิปเปอร์ก็ยังทำงานกันต่อไม่หยุดค่ะ มีการวิเคราะห์ถึงภาพหนึ่งของลิซ่าอีกเหมือนกัน ซึ่งภาพนี้เป็นภาพที่เธอได้ถ่ายรูป ภาพวาดน่ารักน่ารักฝีมือของเด็กๆมาลง มีคนคาดเดากันว่าน่าจะเป็นภาพวาดของลูกๆ ของคุณนาตาเลียและคุณอองตวน พี่ชายของเฟเดริก พอสังเกตดีๆ ลายเซ็นที่รูปเขียนชื่อไว้ว่าเนวาซึ่งเป็นชื่อลูกสาวของนาตาเลียกับอดีตสามีของเธอ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นอย่างที่หลายคนวิเคราะห์กันจริงๆ ก็ถือได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ ที่เฟเดริกได้พาลิซ่าไปเจอหลานๆและไปเจอกับพี่ชายของเขาด้วย งานนี้แฟนๆที่เชียร์คู่นี้ก็ฟินกันหนักเลยค่ะ เพราะว่าคู่นี้นั้นก็ดูจะชัดเจนขึ้น ยิ่งข่าวลือนานวันเข้าเท่าไหร่ ก็มีโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันออกมาให้เห็นบ่อยขึ้นเท่านั้น บอกเลยว่าท่านี้ถือว่าเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ก็ต้องยินดีกับทั้งคู่ด้วยจริงๆ และล่าสุดค่ะก็มีเรื่องที่แฟนๆชาวบลิงภูมิใจอีกครั้ง เมื่อมีข้อมูลออกมาว่าคนดังเกาหลีใต้ที่ชาวต่างชาตินึกถึงที่สุด เมื่อพูดถึงประเทศเกาหลีใต้นั้น มีสาวไทยอย่างสาวลิซ่าติดโผไปด้วย ซึ่งชื่อของเธอนั้นอยู่ในอันดับที่ 7 ขณะที่ในนามวง Blackpink นั้นติดในอันดับที่ 2 ซึ่งด้านคอมเมนต์ของชาวเกาหลีก็ได้ออกมาแสดงความเห็นถึงโพลนี้ด้วยเช่นกัน โดยบางรายระบุว่าลิซ่าไม่ได้ดังในเกาหลี แต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะเธอนั้นมีแฟนต่างชาติเยอะมากมาย แม้ว่าลิซ่าจะไม่ใช่คนเกาหลี แต่เธอก็เป็นผู้พิทักษ์แห่งชาติ ฉันขอขอบคุณเธอมาก ในขณะที่บางรายก็ระบุว่าทำไมต้องเป็นลิซ่า แล้วคิมยูนานักกีฬาทีมชาติเกาหลีล่ะ ลิซ่าติดคนเกาหลีต้องรู้สึกยังไง ประมาณนี้เป็นต้น ซึ่งก็มีคนที่ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยค่ะ แม้ว่าสาวลิซ่านั้นจะไม่ได้รับความนิยมที่สุดในเกาหลี หากเทียบกับ 3 สมาชิกอย่างจีซู เจนนี่ และโรเซ่ ที่เป็นคนสัญชาติเกาหลีอยู่แล้ว แต่เธอนั้นกลับเป็นสมาชิกต่างชาติ 100% เพียงคนเดียวของวง แต่อย่างไรเธอกลับได้รับความนิยมในต่างประเทศอย่างมากมาย เป็นคนเดียวในวงที่คว้าสถิติโลกมาครองได้เป็นจำนวนมาก บอกเลยว่าความปังนี้ใครก็ฉุดไม่อยู่ ยังไงก็ต้องยินดีกับสาวลิซ่าที่มีชื่อเสียงมากๆจนกลายเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อชาวต่างชาติ ในยามที่นึกถึงประเทศเกาหลีใต้ เรียกได้ว่าโพลนี้ก็การันตีความปังของเธอได้ไม่น้อยทีเดียว